เริ่ม
สวัสดีครับ และนี่ก็คือIRG TV นะครับ เราก็จะมารีวิวเกม Minecraft กันนะครับ ทักทายหน่อยสิฮะ ขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็นี่เริ่มมาตัดไม้กันเลยเหรอ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ
นี่คือครั้งที่สองพวกเรานะครับ
เพื่อนค น
อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ที่ ชื่อเนี้ยไนท์หนึ่งนะครับ เขาก็ชื่อว่าไนท์นะครับ คนนี้ครับทินี่วาเลนทิน3นะครับ เขาก็ชื่อว่ามิกกี้นะครับ เรียกสั้นๆว่ามิกนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราต้องหาไม้มาได้ wood ธรรมดานะครับ มาได้สัก20บล็อกนะครับ
ได้กล่องคาบแล้ว
งั้นก็ถ้าได้กล่อง craft แล้วก็หาประมาณสัก19บล็อกนะครับ
ไหวปะล่ะไหวปะ
กล่องคราฟอยู่ไหนอะ กล่องคราฟอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นู่น
นะครับ
เฮ้ยกดผิดเวนเวนเวนโน <coughs> เดี๋ยวคาบขวานให้
ไม่เป็นไรเราคราฟเอง
ดีมาก
อ่ะมิกกี้จะคาบเองเหรอเดี๋ยวเขาคาบไป3อันเลยดีกว่า
ขอบคุณเพื่อน
ชุบ
แล้วก็เดี๋ยว
มาอ่ะเอาไปดิแม็ก
ต้องสอนครับเบสิก ฮะ
ไป มิกกี้ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
ได้แล้วเราคราฟเองแล้ว
คือว่าพอเราเกิดมามันก็ให้เราอยู่ในกลางเกาะนี่นะครับ
ครับ
ตอนแรกเกิดมาอยู่กลางทะเลเลยนะครับ
แล้วเนี่ยครับ โอเผยอีกแล้วนะครับ ก็คือต้องเอา wood ธรรมดาประมาณ
อู้เจอแอปเปิลบังเอิญ
เราจะได้ wooden plank 4 อันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเก็บไปแล้วนะครับ
เฮ้ย เขาคงรู้กันหมดแล้วแหละนะครับ
<laughs>
ทุกคนคงจะรู้กันหมดแล้วนะครับ
แต่ทุกคลิปมันก็สอนอย่างงี้
เบสิกเลยนะครับเนี่ย
แล้วเราก็เอา wooden plank มาวาง2อันได้ stick นะครับ stick เอาไปทำ อุปกรณ์ก็ได้นะครับ ได้หลายอย่างนะครับ มีแบบ เนี่ยเอาเป็นว่าเรามาสอนการ craft ก่อนดีกว่า นี่คือจะได้เป็นขวานครับ คืออย่างนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็น pickaxe นะใช้ขุดหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น hoe หรือก็คือเคียวนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เอาไว้ใช้ทำเคียว
ไหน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 
เกี่ยวข้าวกันนะครับ
ฮะ
นี่ก็จะเป็น shovel นะครับ
เราได้ไม้มา 30 อันแล้วอ่ะเอาไปไหม
แล้วก็จะ
ตัดไปก่อนเถอะเราค่อยมารวม
เป็น ที่เราต้องเป็นจอบนะครับ แต่ที่เราต้องใช้คือ pickaxe นะครับ
พิก ใช้ X ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเสียงข้างหลังนี้อย่าไปสนใจนะครับ
แล้วก็เสียงบางคนอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ
อย่าได้สนใจ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ต้องขออภัยเยอะนะเนี่ย
สรุปนี่เราเอาภัยกัน3อย่าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับมิกกี้เขาชอบพูดมากครับ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับสร้างเชดได้แล้วนะแม็ก
อะไรวะ ข้าพเจ้าข้าพเจ้าพูดเลยนะ วิไม้
สร้างเชดได้แล้วนะแม็กไม่ต้องสร้างเลยนะ ไม่ต้องคราฟแล้วนะ
เอ้ยเจอแร่
เจอ แร่อะไร
ขุดหาหินแล้วเจอแร่
อะไร
นี่มาเราอยากได้แร่เหมือนกัน
แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวต้องทำการออกก่อนนะครับขอ
แร่อะไรแม็ก
disconnect สักแป๊บหนึ่งครับมันแหลกครับ
เขาขึ้นไม่ได้อีก
กลับมาแล้ว โอเค
เฮ้ยแม็กแม็กแม็กเจอ iron ตรงนี้
ขุดเลยขุดเลยใช้ที่ขุดหินขุด
เราไม่มี
แม็กตีแล้วต้นไม้ไม่แตกแต่ของ drop ว่ะ
ก็ถือว่าโชคดีไป
แล้วก็ต้องทำการออกก่อนนะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ
เสียงใครเนี่ย
โอ้ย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 
เป็นไร
หายแล้ว
นะครับ
เฮ้ยไอ้เมาเวน
เราต้องเอาของมาเก็บนะครับ เฮ้ยเขาเปิดตัวต้องใช้ นี่ไปเอาไปเอาไปเอาไป ครับ นะฮะ เพื่อจะเอาเหล็กนะครับเราต้องใช้อย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่
แม็ก ขอได้
ผมใช้อย่างนี้มานานแล้วนะครับ
ขุดหินหน่อยสิ
เราขุดเอง
อะไรนะ
ขุดเอง
อะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ช่วยหน่อย
มีแค่เท่านี้เหรอ หมดแล้วนะครับ
ก็เจอแค่เนี้ย
ผมเจอแค่2ก้อนหรือว่าเขาขุดแบบทำให้มันพังไปก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มิกเอาไอ้นี่มาให้ได้มากที่สุดด้วยนะ
Cobblestone เหรอ
ตอนนี้เราก็จะมา ทำอย่างอื่นรอ ตัดไม้รอแล้วกันนะครับ นี่คุณไนท์ครับคุณไปไหนแล้วเนี่ยครับ
อยู่แถวๆบ้านนั่นแหละครับตัดไม้อยู่ครับ ทำไมล่ะครับมีอะไรล่ะครับ
ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย
อยู่ตรงนี้ครับคือตัดมาเรื่อยๆจนมันแทบจะหมดอยู่แล้วนะครับ
แม็ก เราถามหน่อยนี่คืออะไรอะแม็กมานี่หน่อยดิ
อ่ะเอาหายไปไหนหายไปไหน
นี่ช่างโง่จริงๆเลย
แม็กลงมานี่
ก็
นะครับเนี่ยคนที่นี่วาเลนทินนะครับ
นี่
ไหน
อันนี้อะไรอะ
คุณมิกกี้ครับคุณมิกกี้นั่น
ฟินไงครับ ออกตบมันจากกาเวลนะครับเอาไว้ใช้ทำ flint and steel หรือไฟแช็กนะครับหรือก็คือเอ้ยหรืออีกอย่างนะครับลูกธนูก็ได้นะครับ แต่อย่างอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับ คือแบบจำไม่ค่อยได้ครับจำได้หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ เอามาใส่นี่กันนะครับ
ซีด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 ช่างมันเถอะ
มิกเอาไอ้นี่มาได้แล้ว cobblestone
ไม่เอาหน้าขอให้ขวานเราพังก่อน
ใครเขาใช้ขวานขุด cobblestone แล้ว
ไอ้ขอให้ชี้ขุดพังก่อน
แม็กเมื่อไหร่จะสร้างบ้านวะมาถึงหาไม้กันเลยนะเนี่ย
มันก็ต้องหาไม้อยู่แล้ว
เอาจากดินก็ได้ประหยัดดี
เอ้ยมิกนี่อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
เอาเฮ้ยเฮ้ย no ต้องวางบนนี้
สามอีกเหลืออันมา7 นาทีแล้วเหลืออีก3 นาที
อ๋อ
ทำไมวะแม็กทำไม
พัฒนากันนี่ดูได้เต็มไง
ไม่เรื่องของเรื่องมันจะลงไม่ได้อะมันอาจจะ ยาวไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สิคือ ไอ้มัน
แม็กเอาไปเลย cobblestone
YouTube มันจุได้1 กิกต่อคนธรรมดาซื้อ ต่อสมาชิกธรรมดา
เอาแม็กนิ่งดิ
เอามา
นิ่งนิ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าสมาชิกที่มี
เดี๋ยวต้องสร้างบ้านเลยดีกว่าอีกแค่3 นาที
เออ เอาไปเอาไป
ที่ดีแล้วนะครับ
เอาเลย
แล้วก็ ขอโทษกับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะครับ
นี่เอา cobblestone มา
เกมสร้างบ้านเลยดีกว่าแม็กมันเหลือแค่อีกแค่แป๊บเดียว
และนี่ก็คือ เฟอร์แนนซ์นะ
แม็ กเอาที่ขุดหินมาให้เราหน่อย
ที่ขุดดิน craft ดิ
เฮ้ยที่ขุดหิน
ก็ craft สิ
เอา cobblestone หน่อยดิ
บา cobblestone มาจากไหนวะไปเจอ dungeon เหรอ
ไม่ใช่ขุดเอา
ไม่ได้เจออ่ะเก็บไปเองเหรอ เฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากขอแล้วขอแล้วแล้ว
มาสร้างบ้านกัน
เฮ้ยตรงนั้นมีแผ่นดินเล็กๆไปดูหน่อยดีกว่าสำรวจสำรวจสำรวจ
ไม่มีอะไรหรอก
เล็กจนไม่ถึง10เลยนะครับเนี่ยโอ้ไปดูไปดูช่างมันเถอะขี้เกียจไป
เอาเป็นบ้านที่ยาวแล้วกันนะ
คือไม่ต้องห่วงครับ
บ้านยาวๆ
แม็กเขาเป็นคนสร้างบ้านเร็วอยู่แล้วครับ
ฮะ
ขอเวลาไม่ถึง1 นาทีครับ
การที่ขุด
เนียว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 
ไม่ได้ อันนี้ต้องเก็บไว้
You spin my head right round round
ทำเพลงเราเสียหมด
แม็กเหลืออีก1
อ่ะ
นาทีแม็กเหลืออีก1 นาที
ก็ถ้าเกิดไม่ทันจริงๆต้องไปต่อคลิป2แล้วละมั้ง
นั้นขอลาเลยดีกว่าครับ
ครับ
แป๊บนึงเหลืออีก1 นาทีแล้ว58 57
ช่างมาเถอะมิกกี้
เป็นว่า
นั้นขอลาเลยนะครับ
ลาครับ สวัสดีครับ